สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็มาถึงคอกวัวแล้วนะ เอาหญ้าลงแล้วนะฮะ เสียงกบร้องละ อ๊อบ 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 ร้องละ ร้องละ ตัวผู้ร้องครับ <laughs> นี่กบผมนะ มีสองบ่อกบนะ กบกับหอยจะอยู่ด้วยกันนะ นี่ก็กบ ให้ดูหอยน่าทานนะ ตัวเหลือง เหลืองอร่ามนะ เชอรี่สีทอง นี่ กบ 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 นี่เห็นแต่หัวก็มี เชอรี่ในบ่ออย่างเงี้ยจะงามนะ สีทองนะฮะ นั่นนะฮะ ตอนนี้แยกมา นี่ตัวผู้ มีตัวเมียอยู่ตัวเดียว อ๊อบ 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 อันนี้ปลาดุกนะฮะ นี่ปลาดุกประมาณข้อมือแล้ว มีอยู่ 40 กว่าตัวฮะ 40 กว่าตัว นี่ไว้ตักย่างได้เลย ต้มหม้อปลาร้าย่างก็ได้ มาดูไซส์เล็กฮะ ลงไปสองตัว ไอ้ 200 ตัว ไซส์เล็กนะ นี่ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก โน่น โน่น ไปไหนหมด นี่ก็โตไวนะ เอามาตัวนิดเดียว นี่ก็เท่านิ้วโป้แล้วฮะ ลงไป 200 ตัวฮะ ในนี้นะ ไม่ได้ถ่ายน้ำให้เลย แต่เขาบอกไม่ต้องถ่ายบ่อยอะนะ เอามาต้น ไอตัวเล็กๆ นิดเดียว ตอนนี้เท่านิ้วโป้แล้วฮะ เดือนกว่าๆ นี่หญ้าที่เพิ่งไปเกี่ยวมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเอาหญ้าให้วัวกันนะครับ เรากินหัวอาหารนิดเดียวเอง น่าจะสองตัวกินหญ้าฮะ
ไปก็กิน กินก็กิน
กินทุกอย่าง พอเอาหัวอาหารให้กินก็ไม่กิน กินแล้วกินนิดเดียว เรากินนิดเดียว มันไงไม่กิน กินเป็นแล้วนะ เอ้ย เอาน้ำไปเติมหน่อย ก็จะทำอัตโนมัติก็ไม่ได้ฮะ ตัวเล็กเอามาก็ก๊อกหักหมดอะตรงนี้ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้เอาแหละ ก๊อกหักหมด ดื้อฮะ ตัวเล็กมันดื้อ แม่ลูกเขา ให้ดู นำโชค อร่อยเลย อ่ะ กินให้หมดเนี่ย หมดแล้วก็กินฟางนะ เนี่ยฟาง เดี๋ยวผมจัดการคอกนะ จัดการคอกหน่อย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ